เฮ้ย สวัสดี สวัสดีลูกสวัสดีครับโอ้วันนี้มีสองหนุ่มมาเยี่ยม หนุ่มวินกับหนุ่มคิม ป้าเนงอยู่ไปตัดใบตอง เดี๋ยวเรียกป้าเนงสิ
ปะเนง
อ้าวป้าเนงมาแล้ว มีลูกศิษย์รุ่นแรกๆมาเยี่ยมป้าเนง ป้าเนงก็มัวแต่ไปตัดใบตองอยู่ พอดีมีคน ใกล้ๆกันนี่แหละอยากได้ใบตอง ไปห่อข้าวต้มมัดครับท่านผู้ชม นี่ รายงานตัวครับ
ผมชื่อเด็กชายทัศวิเจจิตครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายสกาเจติน
ครับ หลังจากที่มา หลังวันเด็กหนึ่งวันครับ แล้วก็มาทบทวนความทรงจำคือเล่นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
เลโก้ฮะ
เลโก้ดั้งเดิมเลย ก็มานั่งต่อกันเหมือนเดิมแต่ขาดอีกคนนึงใช่ไหม ขาดใครอ่ะ
แพลว
แพรวไปอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ที่ขุงอะ
อยู่ที่ขุงเนาะเก็บใบตอง ไหนนี้ ก็จะมีรถมารับ นี่คนที่มารับ มารับแล้วยิ้มเป๋มาเลย มาลงมาเอาเร็ว สวัสดีครับลงมาเอาลูกสวัสดีจ้า ไปเก็บใบตองเก็บใบมะขามอยู่
โอ้
เด็กชาย
ปรีชาวัฒน์
ปีชาวัฒน์ แสงสีดา เอ้ยใช่หรือเปล่า
<laughs> ใช่ป่ะ
จันสีดา ใช่ไหม
<laughs>
พอดีเมื่อเช้ามีแขก
อ๋อพอดี
นะครับก็เลยไม่ได้มาตอนเช้าเนาะ
ใช่จ้ะพอดีแม่เขาก็เพิ่งบอกหนูตอนสายๆอะไอตอนที่หนูโทรมานั่นแหละเขาบอกโทรไปหาคุณเหน่งหน่อยสิ
ครับผม อ๋อ ครับครับ
โอ
ขอบ้คุณครับ
แม่ ขอบคุณค่ะ
ไปลูกป้าสวัสดีครับ
กันดา
รถต้องมากลับเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่า ลงไปทางนี้ไม่ได้ ครับ เนื่องจากว่า มันลื่น เนี่ยครับตรงที่มีหมาตัวดำๆนอนอยู่ จะลื่นมากเลย นักเรียนสวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนมาพักใหญ่แล้วครับค่ำแล้วต้องเดินขึ้นไปข้างบน เพราะข้างล่างรถลงมาไม่ได้ คุณครูป้าเหน่งก็ต้องเดินไปส่ง เช่นเดิมครับ สวัสดีครับ